นี่ครับวันเตรียมงาน งานบวชลูกชายของคุณสวองนวลดอกรักนะครับ อาแป้นนะครับ เป็นเจ้าภาพใหญ่ ตั้งงาน บวชหลานชายนะครับ ก็มีญาติพี่น้องและเพื่อนฝูงมาช่วยกันเยอะแยะมากมายตอนนี้กำลังกางเต็นท์กันนะครับ กางเต็นท์เต็นท์นี้ก็ตั้งใจ จุดประสงค์ก็คือว่าเขาจะ อาบน้ำนาคตรงบริเวณนี้นะครับพรุ่งนี้เช้าครับจะกางเต็นท์กางเต็นท์เพื่อจะเป็นที่จุดที่จะใช้อาบน้ำนาคนะครับ ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงก็มาช่วยกันหลายคนนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวแพนดูบรรยากาศรอบๆนะครับให้ดูบริเวณบริการรอบๆวันเริ่มงานนะครับ นี่คือทีมงานแม่ครัวนะครับมาตั้งแต่เช้าเลย มาแต่แต่มาก็ตั้งแต่เช้ามืดวันนี้ วันเริ่มงานนะครับ แม่ครัววันนี้ทำอะไรเนี่ย
อ๋อหั่นหมูค่ะ
หั่นหมูวันนี้เพื่อจะเตรียมทำอะไรอ่ะ
หั่นหมูหั่นหมูจะไปไว้ทำก๋วยเตี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ
อ๋อทำก๋วยเตี๋ยวพรุ่งนี้ นี่ก็อันนี้คือเป็นเป็นป้าของนาคหรือเป็นเป็นเป็นอาเป็นน้า จำไม่ได้ลำดับระดับญาติ จำระดับญาติไม่ถูก นี่แม่ครัวจาก ของเกษมก็มาช่วยกัน อันนี้คือผมเห็นคนนี้มาผมอุ่นใจเลย นี่ครับ
โอ้อุ่นใจเลย
อุ่นใจเลย สองคนนี้มานี่โอ้สบายไปแปดอย่างแล้ว ไอ้ไอ้แป้นไม่ไอ้แป้นไม่เดือดร้อนแล้วไอ้แป้นไม่โดนด่าเลยงานเนี้ย <laughs> ถ้าสองคนนี้มาแป้นไม่โดนด่าแน่
ไม่โดนด่าแล้ว
อ่านี่นี่นี่ นี่นี่ครับอาอาของนาค อาของนาควันนี้ก็มีความตั้งใจมาตั้ง แป้นตั้งใจมากี่ปีนะจะบวชหลานเนี่ยฮะ
ตั้งใจมาสามปีแล้วค่ะ
ตั้งใจมาสามปีแล้วอืม มีความตั้งใจสูงมากที่จะบวชแหละ
มีโอกาสได้บวชกับคราวนี้
อืม
มาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันนะจ๊ะบอกบ้างไม่ได้บอกบ้าง ดูข่าวสารจากไหนก็มาร่วมบุญกันจ้า
อืม จะบอกอะไรกับหลาน เอาไว้ตรงนี้ได้นะเพราะว่าหลังจากที่ งานเนี้ยเดี๋ยวไอ้เทปคลิปวิดีโอเนี่ยเราจะส่งไปให้หลานชายที่กำลังบวชฝากไว้ตรงนี้ได้เลยอะไรที่ยังไม่ได้พูดพูดใส่ตรงนี้ได้เลยนะ
จ้าก็จะหวังว่าบวชแล้วก็อยากให้เขาเป็นคนดีเป็นคนดีของสังคมต่อไปเนาะให้เขามีความตั้งใจที่จะเออทำงานมุ่งมั่นต่อไปจ้า
อืมพูดยาวๆได้นะ
จ้า
พูดยาวๆได้อะไรที่อยากจะพูดกับหลานพูดได้เลยวันนี้ให้โอกาสพรุ่งนี้ จะยุ่งงานอาจจะไม่ค่อยมีเวลา
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะยุ่ง
เอ่อพรุ่งนี้ต้องรับนาคต้องรับไอ้ต้องรับแขกมาหลายๆจังหวัด
จ้า ก็ฝากก็อยากจะให้เขาว่าเป็นคนดีของคน บุคคลทั่วๆไปให้เก่งให้ขยันอดทนเยอะๆ
อืม
เพราะอนาคตต้องเจอกับสังคมรอบข้างอีกต้องมากมายที่เราอาจจะยังไม่ได้เจอ
อืม อืม
จ้า
ข้างว่าไปข้างว่าไม่ต้องเอาน้ำให้แม่แล้ว
นี่ครับ จะอันนี้เป็นอะไรเป็นอะไรกับนาคเนี่ยคนนี้เป็นอะไรเอ่ยผมไม่รู้ว่าใครผมจำชื่อไม่ได้
เป็นน้อง
<laughs> เป็นน้องเป็นน้องนาคใช่ไหม เป็นลูกพี่ลูกน้องลูกพี่ลูกน้อง อยากให้แสดงความรู้สึกวันนี้ที่ได้มีโอกาสได้มางาน บวชนาควันนี้
แม่จัดการลูก
เอาแป้งก็ได้แป้งก็ได้ว่ามาเลย
ปลื้มปิติดีใจค่ะ
อืม รู้ข่าวอยู่ว่าตั้งใจตั้งใจได้ได้เดี๋ยวให้ให้ทุกคนให้ทุกคน
ตั้งใจค่ะ เพราะว่าลางานมาเลย
ลางานมา
ใจมาก
ลางานกี่วันหนูลางานกี่วันนุก
สามวันเลย
สามวันโหมาช่วยตั้งแต่วันแรก นี่ครับเต็มร้อยเต็มร้อยจริงๆเต็มร้อยจริงๆเดี๋ยวก็จะมันอันนี้ก็รู้แหละรู้รู้แหละอันอันนี้เป็นเป็นเป็นพี่เนาะเป็นพี่ของนาคใช่ไหมเนี่ยน้องที่เป็นน้องของนาค
น้อง
หนูมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
มาเมื่อคืน
มาเมื่อคืนมาจากจังหวัดอะไร
อืมมาจากนครสวรรค์
อืมเป็นไงบ้างวันนี้ได้มีโอกาสได้มาบวช พี่ชายพี่เนาะพี่
ใช่ใช่พี่ชาย
อ่าแสดงความรู้สึกแล้วอะไรฝากถึงนาคได้เลยนะ
ฝากถึงนาคเหรอ
อืม
ตั้งใจแล้วน้องตั้งใจทำ ก็ปฏิบัติธรรมให้ดี มาแล้วก็เป็นคนดี
หันหน้าหันหน้านี้ก่อนอย่าแค่หันกันเลยหยุดนิดนึงฮะมองมองกล้องนี่มองกล้องนี่
มันไม่ชอบกล้องเลยอ่ะ
อ่าไม่ชอบกล้องเลย <laughs> เมื่อกี้เมื่อกี้นี่เห็นเห็นตาเห็นว่ามันไข่วะ ถามไอ้ไอ้ไอ้เจ้าทิ้งไอ้ทิ้งเฮ้ยมันไข่กูจำไม่ได้วะ ทิ้งบอกสักเดี๋ยวมันกระซิบบอก มันกระซิบบอกนะ
ใครบอก
ลูกอาวาสไง <laughs> กูจำไม่ได้
ใช่ลางานมาสามวันเลยนะ มาจากนครสวรรค์น่ะ
เออ
ใช่
หนูลางานสามวันเลยใช่ไหมลูก
ใช่ เพราะว่างานหนูลาไม่ยไม่ได้ง่ายๆเลยนะ
นี่มามาถึงนี่ตั้งแต่กี่โมงเมื่อเช้าเนี่ย
เมื่อคืนมาถึงตอนสามทุ่มครึ่ง
มาถึงเมื่อคืน อ๋อมานอนที่บ้าน
ใช่เอานอนที่บ้านแป้นก่อน
อาอาแป้นเมื่อคืนนี้อืม
ใช่
นอนที่บ้านอาแป้น
บอกแล้วน้องตั้งใจทำให้แล้ว
อืม อาจจะพูดอะไรต่อพูดได้นะให้โอกาสนะ มาจากเชียงรายเหรอโอ้มาไกลมากเลย คุณเลิง นิดนึง วันนี้ วันนี้เห็นไม่เห็นหน้าคุณเลิงที่นี่ผมมั่นใจเลยว่า มั่นใจเลยว่า ต้องเรื่องเรื่องอาหารจะไม่มีปัญหาแน่ พอกินแล้วก็ทำออกมารสชาติจะต้องอร่อยถ้ามีคุณเลิงแล้วก็มี แล้วก็มีสมศรีคู่นี้ มานะครับ อยากจะ อยากจะพูดอะไร ลงไปในนี้สักนิดหน่อยไหม เนาะเอาไปนิดอันนิดนึง ผมฝังไว้ในเฟรมนะ
ทำเป็นอย่างเดียวพูดไม่ค่อยเป็น
<laughs> สมศรีสมศรีอยากจะพูดอะไรให้กับหลานบ้าง ไม่พูดไม่พูดเลย ไม่ฝากอะไรไว้ให้ให้หลานเพราะหลานหลานเขาต้องมาเปิดฟังทีหลังนะ เขาจะมาเปิดฟังทีหลัง อืมอืม นี่ครับเมื่อเช้าเห็นพอเห็นคุณเริงมาเนี่ย ผมในผมนะผมเป็นปู่ของนาคนะ พอเห็นคุณเริงมาโอ้โหความมั่นใจมาเต็มร้อยเลย มีคุณเริงมามีสมศรีมาโอ้โห ไอ้แป้นไม่เป็นไรแล้วเป็นห่วงกลัวว่า เพราะแป้นเขาทำงานไงเขาเป็นคนทำงานเขาก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสไปช่วยงานใครมากสักเท่าไหร่ กลัวว่าจะไม่ค่อยมีคนช่วยงาน เนี่ยใช่ใช่ก็เป็นห่วง ก็เป็นห่วงมากเลยเรื่องเนี้ย ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากเลย ครับ นี่ครับ นี่นะครับแม่นาคนะครับวันนี้มาตั้งแต่วันเริ่มงานเลย อยากจะ ให้แสดงความรู้สึกออกมาสักหน่อยหนึ่งวันนี้มาได้มีโอกาสได้มาบวชลูกชายถึงสองคนพูดออกมาได้เลย
ค่ะ ค่ะ ดีใจมากค่ะ แล้วก็ขอบขอบคุณอาเขา ก็น้าเปียกก็คือปู่เขา ทุกคน ถ้าไม่มีทุกคนวันนี้ก็ไม่มี ลูกจะไม่ได้บวชถึงวันนี้ แล้วก็ดีใจแล้วก็ภูมิใจมาก ค่ะ ขอบคุณค่ะ
จะพูดอะไรถึงนาคหน่อยไหม
ก็ นะก็ดีใจที่ลูกได้ร่วมมือได้ทำให้ กับทุกคนในวันนี้ ก็ดีใจกับเขา ก็ ก็ไม่รู้จะพูดอะไร เดี๋ยวเปียกเกี่ยวก็
จะฝากฝากอะไรถึงนาคก็ได้นะเพราะว่าหลังจากที่งานนี้ไปแล้วเนี่ย ที่กำลังถ่ายเนี่ยนาคจะได้ได้รับฟังอะไรบางอย่างที่ยังไม่ได้บอกกับลูกจะบอกตอนนี้ฝากไปได้นะอะไรบ้างไหมที่ยังไม่ได้บอกกับลูกอยากจะบอกอะไรกับลูกบ้าง
ก็ ไม่รู้จะบอกอะไรอะนะ เพราะว่าทุกวันอยู่ทุกวันก็ เราก็โทรคุยกันทุกวันอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย ก็โทรคุยคอยเตือนสติ
อืมแต่การคุยด้วยกันอาจจะไม่ได้บอกในบางเรื่องบางอย่างไม่ พูดต่อหน้าไม่ได้ แต่ถ้าจะพูดตอนนี้ฝากไปถึงเขาเนี่ยมันพูดฝังไว้เอาไว้ในฟิล์มเลยนะ
อ๋อ ก็อยากให้ก็หลังจากบวชก็อยากให้เขา
อ่า
ดูแลตัวเอง รักตัวเอง ทั้งสองคน ก็สิ่งที่ว่าเคยพลาดมา ก็ถือว่าเราอย่าย้อนหลัง ขอให้เราก้าวไปข้างหน้าแต่ขอให้พบแต่สิ่งที่ดี ให้มองแต่สิ่งที่ดีในวันข้างหน้าก็ที่แล้วมาก็คือให้ลืมซะ เนี่ยแล้วก็อย่างพี่กับน้องเหมือนกัน ให้รักกันก็เรามีกันแค่สองคน ถึงว่าแม่จะทิ้งไปก็ช่างแต่ว่า คำว่าเป็นพี่น้องอ่ะ มันก็ ยังเป็นพี่น้องอยู่เหมือนเดิม อย่าเกลียดกัน มีอะไรพึ่งพากัน ให้ดูแลกัน ให้ถือว่าแทนพ่อแทนแม่ น้องก็ห่วงพี่พี่ก็ห่วงน้อง ถือว่าสองคนก็ให้แทนแทนแม่คนนึง เพราะว่าแม่เขาอยู่ไกลมาก ก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้ แต่อย่างเขาอยู่ที่นี่อยู่ภาคกลางเขาถึงว่าอยู่คนในต่างจังหวัด แต่ยังถึงเร็วกว่าแม่อีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วพ่อเขาก็ไม่มีอยู่แล้วด้วย เมื่อก่อนไม่ห่วงมากก็คือมีพ่อ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังมีอา มีทุกคนอยู่แถวนี้เกี่ยวก็หมดห่วงค่ะ
อืม
เพราะว่าอาเขาก็ยังอยู่ อย่างน้อยอาเขาก็ไม่ทิ้ง
อืม อืม
ถึงไม่มีพ่อแต่ก็มีอา มีลุงลุงป้าป้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวก็ไว้ใจตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็อยากให้ลูกก็ดูแลตัวเอง มีสองคนพี่น้องก็ให้รักกันเยอะๆ ถึงจะผิดพลาดกันบ้างก็ให้อภัยกันได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
เดี๋ยวก็ไม่รู้จะว่า <laughs> เดี๋ยวก็ ก็นั่นแหละก็คนเราดีชั่วมีกันทุกคน ก็ให้เห็นความดีกันบ้าง อย่าเห็นแต่ความชั่ว
อืม
คนเราอะ <laughs> ก็เรามันมันมีหมดแหละนะ
ครับครับ
เดี๋ยวก็ไม่รู้จะพูดว่าอะไรอะค่ะ
อืม
ก็นั่นแหละก็อยากให้พี่น้องรักกัน ดูแลกัน แทนพ่อแทนแม่ก็แล้วกันอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ดูแลตัวเองเยอะๆ
ครับ
รักตัวเองเยอะๆขอบคุณค่ะ
ครับ ครับอันนี้คือความรู้สึกของความของคนที่เป็นแม่ซึ่งก็ไม่ค่อยได้เจอกันกี่ปีแล้วไม่ได้เจอลูกมาเนี่ย
ก็อย่างไอวิทย์อย่างไอวิทย์ตั้งแต่มันอายุสามสี่ขวบอะตอนนี้มันอายุยี่สิบเอ็ดแล้ว
ไม่ได้เจอกันเลยใช่ไหมไม่ได้เจอหน้าเลย
ค่ะ ค่ะ แล้วก็อย่างไอวุฒิก็ ไอวุฒิกี่ปีแล้วไอวุฒิทำงานแล้วอะค่ะ ตอนนั้นอะตอนที่เกี่ยวกับไปอยู่บ้าน
เป็นเป็นสิบปีแล้วไม่ได้เจอลูกใช่ไหม
ค่ะสิบสองปี สิบสองปีเนี่ยปีที่สิบสามก็ได้เจอวันนี้
อืม อืมเนี่ย
ก็เพิ่งได้เจอนี่แหละ <laughs> นี่แหละคุณนายที่คอยยุงลูกเขียวไว้
อืม อืม
ไม่เคยคิดละทิ้ง
นี่นี่นะครับอาเขานะครับคนนี้
ค่ะอาเขาไม่เคยทิ้งไม่เคยอะไรเขายังเห็น
ครับครับ ครับ
ความรู้สึกกันว่า เป็นอา เป็นหลานเขาก็ไม่เคยทิ้ง
ครับ ครับ
ตั้งแต่ไหนแต่ไรเขาก็ไม่เคยทิ้ง
ครับ
ตั้งแต่ต้นมานั่นแหละ เขายังถามยังคอยห่วงหาทุกคนก็ยังคอยอยู่ข้างๆเขานั่นแหละพวกอาอาเขาอะค่ะ
อืม ครับ
ก็นี่แหละและอีกอย่างก็ยังมีปูเหรอคะ
ใช่เป็นปู่
เป็นตัวแทนทุกคน
ครับ
ยังมีปู เป็นตัวแทนของทุกคน
ก็บอกกับหลานว่าถ้าจะบวชยาวๆก็บวชได้นะไม่ต้องกลัวว่าบวชศึกมาแล้วจะไม่มีงานทำ ถ้าเกิดว่าอยากไปทำงานกับปู่กับย่าปู่ก็มีธุรกิจการงานรองรับอยู่ แต่หรือจะบวชบวชยาวๆไปก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ไม่ต้องห่วงว่าบวชนานไปแล้วกลัวว่านานแล้วจะตกงาน ถ้าถ้าบวชแล้วคิดว่าพอพอแล้วจะศึกเมื่อไหร่ไม่ต้องกลัวว่าจะตกงาน เพราะปู่มีธุรกิจการงานรองรับให้ให้ทำอยู่ นะก็บอกกับเขาอยู่
ค่ะ
เมื่อกี้นี้เขาพูดให้ฟังเขาบอกแม่แม่มาแล้วเขาบอกว่าเขาดีใจมากเขาไม่ได้เจอแม่นานแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะคนเล็กยังไม่เจอเลยเห็นบอกว่าไม่สบายเดี๋ยวก็ไปหาซื้อยามาให้เนี่ยยังไม่เจอเลยก็บอกว่า
อืม อืม
ก็ไข้เป็นไข้ด้วยอะไรเงี้ย
อืมอืม
แต่คนที่น่าห่วงก็คือคนเล็กนี่แหละเพราะว่าคนเล็กเขาอ่อนแอมาก
อืม
ค่ะคนโตเกี่ยวก็เป็นห่วงเหมือนเหมือนกันแต่คนโตอะเรื่องเหล้าเนี่ยค่ะเกี่ยวบอกว่าเรื่องเหล้าจะละได้ละถึงเลิกไม่ได้ก็ไอ้เบาซะโอ้กินหนักมาก
อืม อืม
จึงย้ำนั่นแหละ แค่นั้นเกี่ยวห่วง
หลังจากบวชแล้วเขาอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะ พวกเราหลายๆคนก็หวังเอาไว้หลายๆเรื่องที่หลังจากที่บวชไปแล้วเนี่ย
ค่ะ
หลานจะต้องเปลี่ยนตัว
ค่ะ
เปลี่ยนเปลี่ยนตัวเองที่สิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่ดีๆก็ ก็ยังคงที่อยู่
ค่ะ
ยังคงรักษาไว้แต่ส่วนที่ไม่ดีก็ต้องมาแก้ไข ก็ได้คุยกับหลานอยู่เรื่อยๆนะ
อ่า
โอเคนะ
ค่ะ
จ้าจ้าจ้าดีจ้า
พูดให้มาดูแบบอลังการไงและแล้วก็ต้มมะนาว
นี่ครับแม่นาคนะครับ มาตั้งแต่ วันวันเริ่มงาน มาช่วยล้างถ้วยล้างจานวันนี้